กู assist หนึ่งลูกไอสัตว์
สวัสดีค่ะ
กูยิงสองลูกอ่ะไอ้เหี้ยกู assist สองลูกไอ้กู
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
assist หนึ่งลูกกูพูดผิดกูบอยไก่
เด็กเขาค่อนข้างจะอดอยากมากค่ะ เมื่อเห็นคนก็เลยดีใจมาก เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปดู
เฮ้ยกู save เฮ้ยกู save กู save
ผู้ใจดีทำบุญให้กับเด็กกันค่ะ ไปเลยค่ะนะค่ะ
มาเลยค่ะ
ผมครับทำบุญทำบุญ
นี่เป็นเด็กเก็บกดนะคะ
นี่เด็กเก็บกดค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย ไปกินข้าวเลย
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
คุณพันธิราสวัสดีค่ะ
เฮ้ยอ้ามกินข้าวเลยไหมเนี่ย เฮ้ยบอลบอลบอล
สวัสดีค่ะพันธิรา
สวัสดีค่ะคุณพันธิรา
เฮ้ยกินข้าวกี่โมงแบม
นี่นะคะเป็นเด็กที่คุณพันธิราอุปการะเลี้ยงดูค่ะคุณพันธิรา
สัตว์
เฮ้ยกินข้าวกี่โมง
ใจดีมากเลยนะคะ
ยังไม่กิน
เด็กเขาเลยนับถือคุณพันธิราเหมือนแม่เลยค่ะ
ค่ะ นี่คุณพันธิราได้รับ ไอเด็กคนนี้เป็นในอุปการะ
อ่ะพูดไม่รู้เรื่อง
บริจาค
เออร้องไห้แล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เด็กเขาไม่เด็กเก็บกดค่ะ เขาเลยชอบแกล้งคนอื่น
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยดูอันนี้ดูดิเฮ้ยรองเท้ากันดิ
เดี๋ยวกิ้งลงเขา
ฟุกเป็นไรเนี่ย ดูเหมือนไม่อยากถ่ายเลยนะ
ว้าว
นี่ถ่ายหน้าใครอยู่เนี่ยเฮ้ยอีมันคันนะเว้ย
เด็กเขาค่อนข้างจะก้าวร้าวนิดหน่อยนะคะ
อี
แต่ก็ช่วยด้วย
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ก็ให้อภัยเด็กกันไปนะคะเด็กเขาแบบไม่ค่อยจะมีอะไรนะคะ
เฮ้ยถ่ายแบมดิถ่ายแบมเร็ว เฮ้ยถ่ายแบมดิไม่ถ่ายแบมวะ
ดูค่ะ ดูเด็กเก็บกด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกิ้ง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 
ไม่ถือสาเด็กค่ะ เด็กเขาไม่ค่อยเด็ก
ได้หน่อยนะ
ไปดี <laughs> ค่ะสำหรับช่วงนี้เราก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เล่นหรอ